เราจะนึกพิจารณาอย่างนี้ได้หรือเปล่า ตอนที่ร่างกายของเรามันถูกเบียดเบียนจากโรคภัยต่างๆที่มันกำลังเกิดขึ้น อันนี้ต่างหากคือผลของการปฏิบัติ ถ้าบุคคลอื่นบุคคลใดที่ท่านกำลังทรงกำลังของท่านได้ จิตท่านจะแยกจากขันธ์ห้านี้เลย พอจิตท่านแยกออกจากขันธ์ทั้งห้า จะมองดูกระบวนการขันธ์ห้าเป็นไปตามปกติ หลังจากนั้น มันจะทำร้ายจิตของท่านไม่ได้อีกต่อไป นี่คือการฝึกของพระอริยเจ้า ในรูปแบบ แต่การใช้อารมณ์จิตในขณะดำเนินการใช้ชีวิตประจำวันท่านจะทรงปกติเลย เหมือนคนปกติ ไม่มีความแตกต่าง แต่ความรู้สึกความเข้าใจต่างกันกับปุถุชน อันนี้คือสิ่งที่เราฝึกเมื่อสักครู่ ที่ผมพยายามพาทุกท่านฝึกเมื่อสักครู่นี้เป็นการทรงเขาเรียกว่า วิหารธรรม คือเครื่องอยู่ของใจของเรา เวลาที่เราเกิดเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น หรือเกิดพยานอันตรายต่างๆ เกิดความกลัวต่างๆเกิดขึ้น ให้น้อมนึกถึงกรรมฐานที่เราฝึกมา แต่ทุกคนมองออกไหมครับว่าถ้าเราไม่เคยฝึกเลย มันจะนึกได้ไหม แล้วคนฝึกอย่างทุกวัน พูดตรงๆว่าทุกวัน เช้าเย็น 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 เมื่อความป่วยมาถึงบางทีมันนึกไม่ได้ มันฝึกไม่ได้นะครับ ดังนั้นพวกเราอย่าประมาทนะ เดือนละครั้งนี่ผมยังถือว่าประมาทอยู่เลย ปกติต้องทำทุกวัน หรือทุกขณะอารมณ์จิตของเราด้วยซ้ำ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ย พอขันธ์ห้ามันกวนเราใช่ไหมครับ สิ่งที่ตามมากิเลสมันจะมากวนเราซ้ำซ้อนอีก พอกิเลสไม่พอตัณหาความอยาก อุปาทานความยึดมั่นหมายมั่นว่าอยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้ อกุศลกรรมแทรกให้เราเศร้าหมองใจเนี่ย แล้วเราคิดว่าเราจะทำลายแต่ละชั้นแต่ละชั้นลงไปถึงจิตของเราได้ยังไง ถ้าเราไม่อาศัยกรรมฐานในการเดิน